ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตกิ่งตอนตะขบยักษ์ไร้หนามนะ ก็เนื่องจากตอนไว้ตั้งแต่สิงหาเนาะ แล้วติดแล้งทุกคน ก็คือที่สวนที่ พื้นที่เราเนี่ย ฝนไม่ตกเลย สิงหากันยาเนาะติดแล้ง2 เดือนเพื่อนๆเลยทำให้ออกรากช้า ตอนแรกเรานัดว่าจะน่าจะส่งได้ตุลาเนาะถ้าฝนตกนะ แต่ตอนนี้มันก็เพิ่งจะแทงรากมาดูตัวอย่าง นี่เพื่อน จอยเห็นไหมนี่เห็นรากขาวๆนี่ไหม
เดี๋ยว
เห็นรากขาวๆนี่ไหม
นี่
นี่กำลังแทงรากนะเพื่อนนี่กำลังแทงรากแบบนี้เลย นี่ รอรากแก่ก่อนนะเราถึงจะทยอยตัดแล้วก็จะส่งให้ตามคิว จอง ทั้งหมดต้องขออภัยจริงๆที่ล่าช้ามากๆเพราะว่า แล้งจริงๆเพื่อนตอนนี้กำลังเริ่มอัดน้ำให้เนาะ เริ่มอัดน้ำให้เดี๋ยวมาดูนี่เพิ่งแทงขาวๆก็มี
ดูนี่
นี่ เล็กมากเล็กมากจะเห็นไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้กดแรงเดี๋ยวรากขาดนี่ เป็นรากอ่อนๆเพิ่งแทงทะลุถุงออกมา
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไม่เห็นหรอกไม่น่าเห็น
มันน้อย
เล็กมาก ประมาณนี้ทุกคน เราเร่งกัน สุดแล้วเพราะว่าตอนไปนี่เนี่ยอันนี้เพิ่งรากเห็นไหมรากชมพูเส้นหนึ่งออกมา
เดี๋ยว
นี่รากชมพูเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
นี่รากชมพู
เห็นละ
เส้นหนึ่งออกมาก็คือเราตอน พร้อมกันเนาะ
อืม
เราตอนพร้อมกันทุกคนใช้เวลาตอนแค่ประมาณ 3-4 วันน่ะก็คือเสร็จหมด100 กว่าตุ้มเนาะ100 กว่าตุ้มนั่นแหละ
ใช่
แล้วแต่ว่าก็ยังแบบมีตอนเรื่อยๆตอนนี้มีตอนอีกแต่ว่าตัวเซต100อ่ะก็คือตอนพร้อมกันแต่ว่า ติดแล้งนานมากติดแล้ง2 เดือน ก็เลยทำให้รากมีความล่าช้าอย่างมากเราก็ขออัปเดตไว้ที่หน้าเพจทุกคน รอรากแก่นะเหมือนที่เห็นนะเป็นฝอยมันอ่อนถ้าตัดตอนนี้มันจะเฉาเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ติดต้องรอรากแก่แล้วก็จะ ตัดเพื่อจะส่งให้ตามคิวจองเนาะ ประมาณนี้นะคนอัปเดตกิ่งตอนตะขบยักษ์ไร้หนาม